<coughs> อ้าวไม่อ๋อติด <laughs> ได้เวลาปลุกความเป็นติ่งในตัวเองแล้ว ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการ เอาจริงมันก็ไม่มีชื่อนะถึงคิวคลิปรีวิวอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้อะไรอยู่ใกล้ตัวซื้อมาใหม่ก็จับมารีวิวแม่งให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าก็พยายามจะคลุมโทนหน่อยนะรีวิวผ้าเช็ดตัวรีวิวเสื้อรีวิวกางเกงเกินไปวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอ c เซสซอรี่ตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมบอกได้เลยว่าส่วนตัวผมก็เริ่มเพิ่งมาสนใจเร็วๆนี้เองนะครับผมนั่นก็คือกำไลข้อมือ rastaclat บางคนอาจจะเรียกว่า rastaclat ก็ได้ผมเห็นตัวเนี่ยเขาเรียกกันว่า rastaclat นะครับผมนะก็ตามนั้นแหละปลายทางเราสื่อถึงสิ่งเดียวกันเรา ก็ไม่เป็นไรปะวะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิว rastaclat นารูโตะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวถึง 2 อันเลยนะครับผมรีวิวพร้อมกันเลยไม่มีปัญญาซื้อทั้งหมดนะครับผมก็เลยต้องซื้อแค่ 2 อันนะคือจริงๆอันเนี้ยซื้อให้แฟนแต่อันเนี้ยซื้อใส่เองก็เจ้า rastaclat เนี่ยนะครับผมมันเป็นกำไลข้อมือนะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในพวกการแต่งตัวแนว street มากๆเลยนะครับผมก็ต้นกำเนิดเขาก็มาจากคน street เหมือนกันแล้วไม่ใช่คนข้างถนนนะครับ rastaclat เนี่ยมีหลายสีสันให้เลือกมากๆนะครับผมซึ่งแบบว่าโอ้โหคือมันเยอะมากๆนะครับผมมีตั้งแต่ราคาแบบไม่กี่ร้อยนะครับผมไปจนแบบเกือบพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วแต่เขาจะเอามาขายกันนารูโตะเนี่ยถือว่าเป็นการ์ตูนอนิเมะที่ผมชอบที่สุดและผมก็ใฝ่ฝันว่าผมจะได้มีอ c เซสซอรี่อะไรบางอย่างอยู่บนตัวเนี่ยที่มันเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ซึ่งจริงมันมีหลายคอลเลกชันมากนะครับผมแต่ว่า ตามซื้อไปทันครับไอ้เหี้ยมัน collab กันมานานมากๆแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดนี่ก็ยังจะหาไม่ค่อยได้เลยนะครับผมซึ่งตัว Sasuke แม่งหายากกับนารูโตะเว้ย ปวดหัวเลยนี่น่าจะมีไป collab กับโจโจ้ด้วยนะผมน่าจะซื้อมารีวิวด้วยนะเนี่ยมาเรามาเริ่มที่ตัวนารูโตะกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะฮะหน้ากล่องก็จะเป็น artwork นารูโตะนะฮะที่ใส่เสื้อคลุมตอนไปฝึกวิชาเซียนนะครับผมก็จะสวยงามแบบนี้นะครับตัวกล่องก็จะแบบมันๆเลื่อมๆหน่อยนะครับผมด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่า rastaclat นะครับ X Naruto Shippuden นะครับผมแล้วก็มีคำโปรยอะไรก็ว่าไปคือตัวกล่องเนี่ยมันจะเฟี้ยวอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะเว้นตรงนี้ไว้เป็นช่องว่างนะครับผมมันก็จะเท่ๆเก๋ๆดีนะครับผมเปิดกล่องในการปึ๊บขึ้นมานี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นตัว rastaclat ของเรานะครับนี่คือยังไม่ได้แกะซีลเลยนะนะครับผมนี่คือใหม่กิ๊บข้างในเนี่ยก็จะเป็นโฟ โฟมๆหน่อยนะฮะมีโลโก้ rastaclat ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวกำไลนั่นเองเดี๋ยวเราออกมาดูกันตัวกำไลเนี่ยหลักๆจะมีสีส้มนะครับผมก็ตามธีมนารูโตะนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีแดงออกจะเลือดหมูหน่อยนะฮะคือมันเกือบจะดำแล้วล่ะแต่ว่าไม่ดำนะครับผมเพราะว่าตัว artwork เนี่ยนารูโตะใส่ชุดที่มันมีสีดำแดงเนาะเขาก็เลยเอาตัวสีแดงมาตัดแล้วตรงข้อตรงนี้นะฮะจะมีสีเหลืองนะครับผมก็จะเป็นสีผมนารูโตะนั่นเองฮะส่วนตรงข้อรัดตรงนี้นะฮะจะมีโลโก้ของนารูโตะอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลนะครับผมแล้วถ้าหมุนมาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ rastaclat นะครับผมตัวปลายสายตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหล็กหุ้มอยู่นะฮะมีโลโก้เป็นเท็กซ์ของ rastaclat อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะให้สีดำมานะครับผมตัดด้วยสีเหลืองนะฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตัดด้วยสีส้มนั่นเองหลักๆก็ตรงนี้แหละนะครับผมเจ้า rastaclat เนี่ยมันก็สามารถรัดข้อมือได้โดยการที่เราต้องดึงตรงนี้ฟึบนะครับผมมันก็จะขยายออกใช่ป่ะแล้วเราก็ใส่ข้อมือเราไปเลยนะครับผมแล้วผมก็จะมีเทคนิคการรัดโดยที่ผมจะเอานิ้วเนี่ยแตะตรงนี้ไว้แล้วก็ดึงฟึบนะครับผมแล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับผมนะฮะมันก็จะเก๋ๆหน่อยนะก็สีก็ยอมรับตรงๆนะ <laughs> มันก็ดูแปลกนะครับผมแต่ด้วยความที่เราเป็นแฟนนารูโตะนะฮะก็ต้องซื้อมาใส่นะครับผมต่อให้ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ยังไงเนี่ยถ้าสีมันแปลกผมก็จะพูดว่ามันแปลกคือตัวผ้าเนี่ยมันก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับผมนี่ฮะบีบๆมันก็จะนิ่มๆนะครับผมแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับผมที่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่แล้วฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะใส่ได้นะครับไม่ว่าข้อมือเล็กข้อมือใหญ่นะแต่ว่าถ้าข้อมือเล็กเกินไปเนี่ยผมว่าเวลาใส่เนี่ยน่าจะมีลำบากกันบ้างนะฮะเดี๋ยวให้ดูสัญลักษณ์ประจำตระกูลอีกครั้งนะครับผมนี่นะฮะซึ่งอันนี้เรายังไม่แกะซีลเลยนะครับผมมันก็อาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะถ้าเอาออกนี่คือมันเลื่อมเลยนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้ rastaclat ตรงนี้นะครับเอาตรงๆนะถ้าสมมติผมให้คะแนนเจ้า rastaclat สีนี้นะครับตัดความเป็นติ่งนารูโตะออกไปเลยนะผมให้แค่3เต็ม5ก็พอนะครับผมคือสีมันดูแปลกๆนะครับผม match กับชุดค่อนข้างยากนะในความรู้สึกผมคือส้มมันไม่ใช่ส้มแบบจี๊ดเลยเว้ยมันเป็นส้มแบบก็เสื้อนารูโตะอ่ะจริงๆอ่ะถ้าสมมติมันเอาไอ้สีแดงตรงนี้เป็นสีดำเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะเหมาะกว่านี้นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ artwork เขาเนี่ยมันเป็นชุดที่เขาไปฝึกวิชาเซียนนะครับมันมีสีแดงไง นะครับผมเขาก็เลย match สีชุดมาด้วยนะฮะเลยได้สีแดงเลือดหมูมาและเหลืองนี่คือมันก็เหลืองสีผมนารูโตะจริงๆเลยนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะพอมันรวมกันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะแต่ว่าในฐานะแฟนนารูโตะนี่ ไม่ว่าผมจะชอบหรือไม่ชอบ colorway นี้ยังไงผมก็จะใส่ฮะเดี๋ยวเรามาให้มาดูใกล้ๆกันสักครั้งหนึ่งนะครับนี่นะฮะเนื้อผ้าเขานะครับผมรายละเอียด detail ต่างๆนะฮะ ถือว่าเป็น close up ให้เลยละกันนะครับตรง intro นี่เราอาจจะดูได้ไม่สุดนะนี่ตรงนี้ฟึบนี่แล้วก็ตัวปลายตรงนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าตัดความเป็นแฟนออกเนี่ยผมให้3เต็ม5นะฮะแต่ถามว่าชอบไหมชอบมากเพราะผมเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ไงต่อมานะครับผมมาถึงคู่จิ้นนารูโตะแล้วนะฮะพี่ Sasuke ของเรานั่นเองซึ่งตัวกล่องก็จะมีสีม่วงนะครับ texture อะไรเหมือนกันด้านหลังเหมือนกันนะครับผมมีพี่ Sasuke ของเรานะครับกับชุดที่แบบว่า ผมว่าชุดนี้ดูดีที่สุดสำหรับ Sasuke แล้วนะครับผมตัวละครนี้นี่เป็นตัวที่เปลี่ยน costume เสื้อผ้าบ่อยจิ๊บหายเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องฟึบนี่นะฮะตัว rastaclat นะครับผมจะมีสีม่วงนะครับตามไอตัวที่คล้ายๆเข็มขัดเขาเลยนะครับผมซึ่งเนื้อผ้าตัวนี้นี่จะไม่เหมือนกับอันที่แล้วเลยนะครับผมจะแปลกและแหวกแนวมากๆนะครับผมซึ่งผมขอให้คะแนนก่อนเลยแล้วกันคือผมเห็นแว็บแรกตัวนี้เนี่ยผมให้5เต็ม5เลยนะครับตัดความเป็นแฟนทิ้งเลยนะคือมันเหมาะมัน match มากนะครับผมเพื่อนๆดูไอ้ตรงสายรัดเอวมันดิแม่งมันเหมือนเลยเว้ย นะครับผมโอ้เข้าใจทำมากๆนะครับคือตัวนี้เนี่ยทำมาแบบตีแม่งเข้าล็อกนะครับผมแล้วมีความมัดปมตรงนี้ด้วยแม่งคือใช่เลยเว้ยเดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมซึ่งคือมันดูเป็นด้ายเส้นเล็กๆแล้วมันเอามาแบบทอให้มันแบบหนามากๆแล้วมันก็เอามาทอกันอีกทบหนึ่งนะครับผมเรื่องความทนทานเนี่ยผมบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะทนกว่านะครับแต่ว่ามันต้องดูแลดีๆเพราะว่าเนื้อผ้ามันนิ่มมากนะครับผมมันนิ่มโคตรนะครับมันนิ่มกว่าตัวที่แล้วอีกฮะซึ่งก็จะมีสีม่วงนะครับตามธีมเลยนะครับสวยงามนะครับผมตัวเนื้อมันเนี่ยมันจะมีความเป็นประกายนิดหน่อยนะครับปลายเนี่ยจะมีกิมมิกนิดนึงนะครับผมจะมีความแบบไม่ได้เก็บงานนะฮะแต่ผมว่ามันเป็นคอนเซปต์แหละนะครับผมซึ่งทำออกมาได้สวยมากแต่ว่าใช้ในระยะยาวเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยต้องรักษาดีๆนะครับไม่งั้นมันอาจจะหลุดมันอาจจะลุ่ยได้ตรงที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์รูปเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของ Sasuke นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับผมจริงๆถ้าทำเป็นสีแดงมาผมว่าเฟี้ยวมากเลยนะเว้ยนะครับมันจะเหมือนกับเนตรวงแหวนจริงในเรื่องเนาะมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ rastaclat เหมือนกันนะครับผมเป็นรูปสิงโตนะครับสีขาวเหมือนกันนะครับผมตัวปลายเชือกตรงนี้นะฮะก็จะมีเท็กซ์ rastaclat นะครับผมแล้วก็มีตัวเหล็กหุ้มเนี่ยจะเป็นสีออกกลมๆหน่อยนะคือเขาคุมธีมดีมากเลยเว้ยตัวเนี้ย นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับผมและตัวปลายตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีกลมเหมือนกันนะครับมันจะออกสีกลมๆหน่อยนะ ก็ใช่นะฮะลืมบอกไปนะครับผมวัสดุไอ้ตัวที่รัดตรงนี้เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนี่มันออกจะเหล็กๆหน่อยนะคือจับดูแล้วมันมีน้ำหนักมากเลยเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูซิซึ่งหลักการการใส่เนี่ยเหมือนกันเลยโอ้โหแม่งฝืดมากเลยนะเพื่อนๆโอ้โหนี่ใช้ต้องทนุถนอมมากเลยนะใส่ข้อมือฟึบ จับ ดึงโอ้โหไม่โคตรฝืดนะครับเพื่อนๆอ่ะใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะโอ้โหแล้วยิ่งเอาไปให้แฟนกูใส่แฟนกูแม่งจอมทำลายล้างด้วยนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าใส่ค่อนข้างยากมากนะครับตัวผ้าค่อนข้างฝืดมากๆนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าถ้าใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลื่นของมันเองนะครับผมนี่โอ้โหผมว่า ของ Sasuke นี่ใส่แล้วสวยมากเลยนะเว้ยนี่ให้ดูเนตรวงแหวนแม่โคตรเท่จริงๆมันยังรัดได้มากกว่านี้นะครับจริงๆผมยังรัดไม่สุดข้อด้วยซ้ำนะแต่ว่าด้วยความที่มันฝืนนะผมไม่อยากฝืนมันต่อเอาเป็นว่าถอดเก็บไปให้แฟนใส่ดีกว่าก็หลังจากรีวิวของ Sasuke มาเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับผมว่าต้องดูแลรักษามันดีนิดนึงนะครับเวลาจะถอดจะใส่เนี่ยนะฮะต้องระมัดระวังเดี๋ยวเรามาดู detail แบบ close up กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับผมฟืบมีปมตรงนี้ ไล่มาฟึบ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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่คือตรงนี้ผมชอบแม่งมากเลยนะเว้ย นะแต่อย่าใส่บ่อยเลยนะฮะแบบนี้นะครับผมคือกูกลัวมันจะหลุดมันจะลุ่ยนะครับผมถึงไอ้ตรงนี้กับตรงปลายมันไม่น่าจะเชื่อมกันก็เถอะนะแต่ว่ามันไอ้ตรงปลายเนี่ยมันพยายามทำมาเป็นกิมมิกไงแต่เอาเป็นว่าใส่แล้วก็ต้องทนุถนอมมาหน่อยแล้วกันนี่เนตรวงแหวนฟืบนี่สิงโตอันนี้นี่ผมก็ยังไม่ได้แกะซีลเหมือนกันนะจะว่าไปนี่มันก็กินเวลารีวิวไปนานพอสมควรเลยเนี่ย rastaclat 2อันเนี่ย ก็จบคลิปกันไปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแหมคลิปนี้รีวิวค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับผมก็แบบบวกความติ่งด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะฮะคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วครับผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ